สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ฮับงานจ็อบพ่อแม่พี่น้อง
สิออกไปเทขี้งัวอยู่ไร่ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
ฮับงานพิเศษอีกแล้วมื้อนี้ หลังจากที่แล้วการแล้วงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง
สู้กันต่อไป
อันนี้คือรางรถไฟ
สถานีรถไฟ
แม่น
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งข้างหน้ากันเลยบาดนี้ มากับน้องน้อยเพิ่น มื้อนี้ได้ขี่สามล้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางหน้าพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหนทางประเทศไทยพี่น้อง ถนนนั่นเองเนาะ แบบบ่มีคลื่นเลยนะพี่น้อง บ่คือหนทางบ้านเฮาเนาะ แบบเรียบง่ายเลย เร่งได้เต็มที่พี่น้อง แต่บ่ให้บ่าวขวัญเร่ง ย้าน
เย็นสบายพ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โคตรดีเลย แบบว่า
หนทางรถไฟ
อันนี้ฮั้วเพิ่นล้อมไว้นี่
มื้อนี้พาน้องมวยชมวิวพ่อแม่พี่น้อง
ใครแน่แต่บ่แดดเนาะยามแลง
แม่น ตอนนี้ก็สิประมาณ 4 โมงกว่าๆ หรือว่า
ประมาณ 4 โมงแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ได้ฮับงานอีกแล้วมื้อนี้ งานจ็อบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งานพิเศษ
ช่วงนี้ฮับงานพิเศษหลายพี่น้อง
ต่อไปเพื่อลูกชาย
ป้า มีแต่ต้นกระถินพี่น้องเอ้ย แถวอันภูแถวผานี่มีแต่ต้นกระถินเนาะ โอ้ย รถใหญ่เฮ้ย เออ เขาแหว น้องมวยเป็นคนขี้ย้านเด้พี่น้อง บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง ห้วยเฮ้ย ค่อยๆ นะเฮ้ย ค่อยๆ ได้ เออ มันสิเป็นหนทางไปพุ้นเนาะ
ทางเดี๋ยวไปเพื่อนเด้
โอ้ คุณรถใหญ่หลายแท้ เสียวพี่น้อง ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ ทางโค้งนะ
ทางโค้ง พ่อแม่พี่น้อง
ทางใต้รถไฟพี่น้องเอ้ย
อยู่ข้างบนนะครับ
ข้างบนก็สิเป็นรางรถไฟพี่น้อง ไปให้ถูกทางเด้อ บ่าวขวัญเด้อ
สบายแล้วทุกคนเนาะ
โอ้ย
ตอนนั้นเป็นบ่อนหาปลา บ่าวขวัญว่าสิเป็นลำ น่าจะเป็นลำตะคองบ่ ย่อแม่นอยู่น้องมวย
ทางนั้นพี่น้อง เป็นหนองเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นห้องอิหยังก็เป็นบ่อน้ำบ่
เออ บอกว่าผู้ชายเป็นรับแต่ท้องนะ
คล้ายๆบ่อนเฮามางมหอยเนาะ
เออ
เพราะว่าแม่นอันเดียวกันบ่จัก
อุดมสมบูรณ์พ่อแม่พี่น้อง
บรรยากาศนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยแบบบ่ได้แดดบรรยากาศดีอีหลี
มีแต่พูดแต่พาน้องมวยมึงดู ข้างบน
แม่นพี่น้องด้านนะ ทางนั้นก็สิเป็นทางเฮาอยู่เนาะพี่น้อง ฝากสถานีรถไฟไปนะ
ปกติมันก็บ่ได้ไกลดอกแต่ว่ามันเป็นทางโค้ง
แม่นมันโค้งโค้งโค้งอัน <laughs> จนตกใจหมด <laughs> บ่าวขวัญก็ฮู้จักเล่นเล่นอันทางไทยอยู่แต่ว่าเนาะขี่รถ
<laughs> อันเมื่อก่อนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกว่าน่ะไปส่งลุง รถนั่นลงคลอง <laughs> เขาป่ามือน่ะ
ขี่ครั้งแรกบ่
เออแต่ต่างแต่ว่ามันบ่ได้เป็นหยังได้เฮาเบรกทัน เกือบลงคลอง
ใครแน่แต่นุ่มบ่เฮีย
บ่เฮียดอกเพราะว่า
ป้าพี่น้อง ผู้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ มีแต่ผู้แต่พาทางนี้ ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย พอได้นั่งรถยืดแอวยืดเส้นยืดสายพี่น้อง
อุ้ยหอดไว้หอดว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง
ก้อนหน่อไม้พี่น้องแต่ว่าบ่แม่นของเฮาเนาะ
ยังนะบ่ลุง ไปนะน้องมวยมาเก็บขาน่ะ
ลุง
ลุงบ่
เออ
ลุงมา เห็นหัวขา
คุณลุงเพิ่นมานะท่าพี่น้อง เพิ่นเห็นเราเฮ็ดสองผัวเมียแหละแบบเมื่อยนะนี่เฮ้ยเขานี่ จอดในหนวดรถนี่แหละบ่ต้องเอาเขาไปใน
ลุงว่า
เออ
โอ้เป็นแก๊สปากกระสอบ หอดไปเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
หยุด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 
จอดนี่บ่
เออ ยันเอาออกบ่ได้มันสิเป็นขลุบคุบคิบอันนี้ก็สิเป็นรถลุงคุณลุงเพิ่นเนาะเพื่อนของ ลุงในพามนั่นแหละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมาอุปกรณ์เฮา
ที่ไส ต้นนี้
บ่แม่นตัวนี้
ข่อยพ้นแล้วมันขาว
เออแนวใส่หน้าเขา ปิดหน้าปิดตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเรื่องสีคิงว่าพี่น้องมีดน้อยเอา เลือกเอามันสิมีนี่ตัวนี้ข่อยพ้นกับตัวนี้
นี่บ่
ตัวกลางข่อยบ่ได้พ้นตัวกลางข่อยตัวจะเอามา
เอามาอันนั้นของข่อยถุงมือข่อยเด้
เออตัวนี้ก็แม่น พวกมือบ่ได้เอามาข่อยบ่เห็นข่อยยังวะ
ไป
ไป
ปาดเลยบ่
และพี่น้อง อันนั้นก็คือสถานีรถไฟพี่น้องเอ้ยบอนมารอรถไฟเนาะ ก็บ่ได้ไกลตรงข้ามไปนี่ก็เป็นบ่อนเฮาอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เป็นทางโค้งเนาะ รอบๆนี่พี่น้อง เฮ้ย ก้อนหน่อไม้อันเดียวจักว่าหาได้ปะจัก เพราะว่ามันอยู่ในนี่ป่าเด้ บ่ได้ไปส่องเบิ่ง
เท่นั่นนี่เลยบ่
แต่ว่าลุงเพิ่นเทบ่อนเดียวแหละเพิ่นเทตก เทไปดอก
เสื้อนี่กับทีมไว้นี่แต่ว่า
เออ มีแต่เอาแต่กระสอบซื่อๆนะ พี่ดูพี่น้องเอ้ยผู้รอบๆ3 ไร่พี่น้องเอ้ย เออบ่แม่น9 ไร่เนาะ ก็สิกว้างประมาณนี้แหละพี่น้อง จนฮอดป่าบ่อนสูงๆพุ่นแหละ กอหน่อไม้นะพี่น้องเฮาถามป้าว่าหาได้บ่เพิ่นว่าบ่ได้ของเขาเจ้าปลูกเพิ่นว่า เฮาก็เลยบ่ได้มาหาเนาะ ที่แรกว่าถ้าหาได้ก็สิมาหาเมื่อต้มเมื่อแกงกินพี่น้องเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น
เพื่อจะได้โอกาสออกมาข้างนอกวันนี้
<laughs>
ปกติข้าบ่ได้ออกมาเทนี่เฮาการ ด้านขี้งัวนะน้องมวย
แม่น แต่อันนี้ก็คือสิแล้วไวดอกเพราะว่าคุณลุงเพิ่นมาเทเลย เพิ่นมาเทก่อนพี่น้อง เพิ่นบีบแก้สามสะพี่น้อง สงสัยเด็กน้อยคอสามสะ
ครั้งแรกของเฮาได้ที่มาเห็นรถไถนะ
คุณลุงเพิ่นมาก่อนเลยพี่น้อง ด้านหลังพู้น ตราบใดที่เฮายังเฮ็ดเวียกบ่หยุดบ่ยั้งก็ เฮาก็มีเงินใช้เนาะพี่น้อง
ถ้าเฮาขี้คร้านมื้อใดเด้
เฮาก็จนมานั้น
กลับบ้าน
<laughs> ถ้าวันใดเราขี้คร้านเราก็กลับบ้านวันนั้น เผลอๆบ่ได้กลับเงินบ่มี <coughs> แต่พูดแต่พาพี่น้องเอ้ยผู้ รอบๆนี่ก็มีแต่พูดแต่พา อ่านแม่นอหลีเด็กๆขอสามซะ โอ๊ย <coughs> ดินนี่ก็เพิ่นบ่ทันได้ไถพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาฝุ่นมาใส่ก่อน แต่ว่าเพิ่นไถแล้วก็สิบ่ได้เอามาใส่แหละพี่น้อง โอ้ลุงเพิ่นพับผ้าเลย ห่วยคือมีหมูแดงเฮ้ย เอาออกให้มันมืดได้นะ เดี๋ยวบ่แหละเฮากอกมันเนี่ย
พอเพิ่นเจ้าเพิ่นเสียดไหลยัง
ไรข้าวโพดนะ
ปลูกมัน
เจ๊ว่าเป็นป้าว่าเป็นไรข้าวโพด
เออสิปลูกข้าวโพด
ปลูกข้าวโพดอันพงข้าวโพดอันมักให้งัวเนี่ย
เออข้าวโพดอันนั้นเด้ ข้าวโพดเขาจะปลูกขายได้นะ
คุณลุงพักผ่อนก่อนค่ะเดี๋ยวพวกหนูทำต่อเอง เพราะว่าเพิ่นก็เทมาหลายแหละพี่น้องเอ้ย บอกให้เพิ่นพักผ่อนว่าเพิ่นก็ อายุหลายเลยเนาะบ่าวขวัญ
แม่น
เพิ่นก็เห็นเฮาเฮ็ดซ้อมผู้เมียแหละเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดซอย
เดี๋ยวบอกขวัญทำเองค่ะ สู่สุดใจผมพี่น้อง
เดี๋ยวน้องมวยก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องไปเฮ็ดซอยเฮ้ยมันเป็นประคมกินได้บ่นี่นะ
บ่
บ่แม่นบ่ ถ้าว่ากินได้ก็สิ บ่แม่นติประคมตัวเขาเก็บไปขายอยู่อัน ทางลาวนะตัวเขากินกับหมูกระทะ
ลองเอาไปกินดูไหมเธอ
จะตายหมับไหม
กินยังไปโลเล่ๆบ่ได้พ่อพี่น้องนี่กินฮอตลูกอยู่ <laughs> แห่งดีหมูเศร้านี่ <laughs> เราฟันแนมไปก็ยังเก็บหนาเพิ่นอยู่
หนังเฮ็ดแพ้แว่อยู่บ่ เออกอหน่อไม้ตัวนั้นเป็นกอของเขา เด็มันมีหัวอ่อมเลย ไม่มีอันเป็นของเรา
เอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออเทตัดใหญ่ๆเด้อ
ครับ
ครับ เดี๋ยวลุงพักผ่อนก่อนเลย
เทนะเทตัด
ค่ะ เอาล่ะพี่น้องก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เทซอยตรงนี้เอ้ยพบกันคลิปหน้าสบายดี